โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาไปแก้อะไรไม่ว่างนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ของ channel อื่นนะผมเอามานะแต่อันนี้มัดคอสกิปผมได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ จากที่มันมีสองหูนะสองหูฟังทีนี้เปลี่ยนแล้วฮะ แล้วก็ไอแบบนี้มันเป็นแปลไทยแล้ว มันอยู่ด้านล่างหรือเปล่าวะ อันนี้ไงเจอแล้ว แล้ว ไอ แบบนี้มันมีเสียงด้วย น่ะอันนี้ผมไม่เปิดนะฮะ เอ้ยตรงนี้มีแดงๆนะตรงกางเกงอะดูดิ ไม่รู้เป็นอะไรปักหรือเปล่าปักของสกินผมหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ ไม่ได้สร้างเลยยังไม่ได้สร้างเลยนะ เพิ่งมานะเราจะมาทดสอบกันว่ามันจะแหลกหรือเปล่า นะครับ โอเค พอเข้ามาในนี้ได้มันจะไม่มีเสียงนะดูดิ โหลดนานไป โอเค มาลองกันเลย เฮ้ยมันลื่นขึ้นนะเฮ้ย ในนี้มีเสียงด้วยเช็คเค ไม่น่าไปชุมมันเลย จะรอให้โหลดอันนี้ก่อน นี่นะมีหางอยู่เหมือนเดิมโอเค แล้ว เนี่ย ตรงหูมันจะใช้ข้างเดียวนะฮะ ก็ ขอบคุณนะฮะที่ส่งลิงก์มาให้แล้วก็ผมก็เอามารีวิวนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวปิดเพลงแป๊บ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม บายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เราแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ บายครับผม
Waiting for you.